สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาสายมะลิทุกท่าน ก็ถ้าท่านไหนที่ยังฟังผมสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ได้ต้นข้าวดีแล้วนะครับ ฝนตกน้ำท่าดีนะครับ ข้าวก็มีทั้งงามบ้าง ไม่งามบ้าง แจ้บ้าง เหลืองบ้าง อะไรบ้างก็ว่ากันไปนะครับ อึดอัดไหมครับ ที่ผมบอกว่าอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยเนี่ยอึดอัดไหมถ้าคุณอึดอัดและคุณอยากใส่ปุ๋ยนะครับ ผมจะบอกคุณเลยว่าคุณกำลังจะคิดผิดนะครับ ก่อนคุณจะใส่ปุ๋ยอ่ะฟังผมสักหน่อยนะครับ คุณคิดว่าข้าวปีมีอายุกี่เดือนครับ ข้าวนาปีเรามีอายุตั้งท้องหรือว่าสร้างรวงอ่อนเนี่ยกี่เดือน กว่าเขาจะไปเริ่มสร้างเรืองรวงอ่อนเนี่ยเดือนกันยาเลยนะครับ และเดือนนี้เดือนอะไร และอีกกี่เดือนกว่าเขาจะเริ่มสร้างรวงอ่อน และคนที่กำลังจะใจร้อนใส่ปุ๋ยตอนนี้ถามตัวเองยังครับว่าใส่ไปแล้วเนี่ยได้อะไร ใส่ไปแล้วมันเป็นการสิ้นเปลืองเงิน หรือลงทุนเยอะเกินไปไหม คุณลองคิดตามในสิ่งที่ผมพูดอยู่ ผมไม่รู้หรอกว่าคุณจะมองกันในมุมมองไหนนะ ผมแค่กำลังอธิบายว่า ข้าวเนี่ย มันจะไปเริ่มสร้างรวงอ่อนเดือนกันยา และมันก็จะไปสร้างรวงหรือว่าออกรวง เดือนตุลานะครับ ฉะนั้นคุณใส่ปุ๋ยไปตอนนี้คุณหวังว่าใส่ไปแล้วเนี่ย มันจะไปสร้างกอนะครับ มันจะไปสร้างต้นสร้างใบ มันจะทำให้ต้นข้าวเราเนี่ยสูงสมบูรณ์ดีใช่ไหมครับ คุณกำลังคิดผิดและคุณกำลังพลาด ผมจะบอกคุณนะว่าข้าวมะลิเนี่ย มันไม่ใช่ข้าวนาปังนะครับ มันไม่ใช่ข้าวที่มีอายุเก็บเกี่ยว100 วัน 120 วัน หรือว่า 150 วันนะครับ แต่มันมีอายุเก็บเกี่ยวเนี่ยเดือนพฤศจิกา ไม่ว่าคุณจะเริ่มปลูกเดือนไหนของปีก็ตาม มันจะไปเก็บเกี่ยววันที่ 10 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 5 ธันวาคม เรียกง่ายๆว่า ปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อจำคำนี้ไว้นะครับจำคำนี้ไว้ทำไมผมถึงบอกให้คุณไปใส่ปุ๋ยเดือนสิงหา ก็เพราะว่าเดือนสิงหาเนี่ยมันเป็นเดือนที่ข้าวเนี่ยจะไปถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยประมาณ 120 ถึง 140 วัน ซึ่งเป็นระยะเวลาที่ กำลังพอดีในการบำรุงในการดูแลในการรักษา ตอนนี้พวกคุณก็มีหน้าที่แค่ ดูแลเรื่องหญ้านะครับ สังเกตหญ้ากับต้นข้าว ถ้าต้นหญ้ามันน้อยกว่าต้นข้าว เราก็ปิดหัวคะนารอไว้นะครับรอฝนรอน้ำนะครับอย่าไปรีบใส่ นะครับการที่คุณรีบใส่ตอนนี้ มันก็คือการที่คุณไปเติม แมลงเติมเชื้อราให้กับข้าว แล้วปากคุณเองหรือว่ามือคุณเองก็เป็นคนบอกผมเองไม่ใช่เหรอครับว่าอยากจะลดต้นทุนแต่ทำไมถึงรีบใส่ปุ๋ยล่ะครับ คุณรู้ไหมว่าการใส่ปุ๋ยตอนนี้ มันคือการเร่งแค่ต้นกับใบ คุณเข้าใจตรงนี้นะครับ ข้าวมะลิตอนนี้ถ้าคนไหนที่ใส่ปุ๋ยนะครับผมขอร้องแหละฟังสักหน่อยนะครับ ถ้าคุณใส่ปุ๋ยตอนนี้มันจะได้ต้นกับใบ แล้วระยะเวลา อีกต้อง 2-3 เดือนเนี่ย เขาก็ยังสร้างต้นกับใบอยู่ และคุณเพิ่งปลูกข้าวมาได้แค่เดือนเดียวเนี่ย คุณก็จะใส่ปุ๋ยเพื่อเร่งต้นกับใบและในระยะเวลาอีก 2-3 เดือนเนี่ย มันก็จะสร้างต้นกับใบเองเหมือนกันแล้วคุณจะ รีบใส่ปุ๋ย เพื่ออะไรครับในเมื่อต้นข้าวยังมีเวลามีระยะเวลามีระยะเวลาการแตกกอมีระยะเวลาการสร้างต้นสร้างใบ โดยที่เขาไม่ได้ง้อปุ๋ยเคมีคุณเลย แต่เราจะใส่ไปให้เขากิน โดยที่ เราอยากจะลดต้นทุน มันเป็นการลดต้นทุนหรือว่าเป็นการเพิ่มต้นทุน ในเมื่อคุณใส่ปุ๋ยไปมันก็มีต้นทุนของการเสียเงินซื้อปุ๋ย แล้วแถมถ้าข้าวที่คุณใส่ปุ๋ยไปปุ๊บ เกิดปัญหาเชื้อราล่ะครับ เกิดปัญหาหนอนล่ะครับ คุณก็จะต้องเสียตังค์ซื้อยามาฉีดจ้างเขาฉีด แล้วหลังจากคุณรักษาเหน็ดเหนื่อยกับการรักษาข้าวที่เป็นเชื้อราแมลงหนอนแล้วเนี่ย คุณยังจะต้องมานั่ง เสียเงินตัดใบข้าวอีกไหม เพราะว่ามันสูงเกินไปต้นมันยาวเกินไป และถ้าคุณไม่เสียเงินตัดต้นข้าวแล้วก็ ข้าวคุณก็จะล้ม เมื่อมันล้ม รวงข้าว มันก็จะเล็ก และไอ้ที่คุณใส่ปุ๋ยมาตั้งแต่ต้น รักษาประงบประงมดูแลต้นข้าวให้สูงใหญ่ เพื่อให้ต้นและใบสะสมอาหารเพื่อเตรียมตัวมาออกรวง มันจะไม่มีค่าอะไรเลย มีค่าแต่ ฟาง ก็ดังที่เขาพูดตำราไว้แหละครับว่า ทำนาปี มีแต่หนี้กับสั่ง นะครับ ก็คือมีแต่หนี้กับฟางอะครับทำนาปีอะ ชัดเจนนะครับก็เพราะว่า แทนที่เราจะปล่อยให้ข้าวเนี่ยเติบโต ตามธรรมชาติในเมื่อตนเองก็ทำนาหว่านแห้งการหว่านแห้ง การไถกบ การไถหมักการไถตากหน้าดิน คือการ ไถหมัก หญ้าสดหรือว่าฟางแห้งนะครับหมักไว้เพื่อให้ แบคทีเรียหรือจุลินทรีย์เนี่ยย่อยสลายพืชสดเขาเรียกว่าพืชสด และไอ้จังหวะที่เราย่อยสลายพืชสดตรงเนี้ย มันทำให้เกิดอะไรครับเกิดไนโตรเจนหรือเกิดยูเรียในธรรมชาติ เขาเรียกว่า ตัวยูเรียที่เกิดจาก การหมัก นะครับ เกิดจากการทิ้งให้จุลินทรีย์ในดินเนี่ย ดูดซับธาตุอาหาร NPK นะครับมาใช้ เข้าใจตรงนี้ไหมครับเนี่ย เมื่อเขาดูดธาตุอาหาร NPK เก็บไว้ในดินเนี่ย คราวนี้ถึงเวลาปุ๊บเนี่ย พืชเขาก็ ดูดธาตุอาหารจากดินที่เขาสะสมไว้นะครับ พืชไม่ได้เป็นตัวสะสม ปุ๋ยต่างๆหรือค่าปุ๋ยต่างๆนะครับผมจะอธิบายก่อนว่าการที่เราไถหมักไถกบหรือการที่เรา ไถตากพืชสดไถตากข้าวดีดข้าวเด้งข้าวหางฟางเฟิงเนี่ย เราไถ เพื่อบำรุงดินให้ดินเนี่ย มันปลดปล่อยธาตุ นะครับ หรือให้ดินเนี่ย มันเก็บนะครับเก็บธาตุอาหาร NPK เนี่ย ไว้ให้กับต้นพืชหรือ การเกษตรที่เราเพาะปลูก เข้าใจตรงนี้นะครับ ปุ๋ยเคมีที่เราหว่านไปนี่ก็เหมือนกันนะครับปุ๋ยเคมีที่เราหว่านกันเนี่ย หว่านลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันไม่ใช่หว่านปุ๊บเนี่ยพืชเอาไปกินนะครับ ดินจะเป็นตัวทำปฏิกิริยากับปุ๋ยตรงนั้นก่อนนะครับก่อนที่จะไปให้พืชกินนะครับ ไม่ใช่หว่านปุ๊บแล้วกินเลยนะครับมันจะ แบ่งกันก่อนนะครับไม่งั้นเขาจะบอกหรือว่าดินเราเนี่ยสามารถเก็บสะสมธาตุอาหารไว้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่ที่ การสมบูรณ์ของดินการไถการหมักการเพิ่มจุลินทรีย์การเพิ่มแบคทีเรียให้กับดิน นะครับเพื่อให้ดินเนี่ย มันเป็นภาชนะ หรือว่าโถ ในการเติมธาตุอาหารต่างๆเข้าไปในแก้วในโถให้เต็มเสร็จแล้วก็ปลูกพืชลงไปในขวดโหลในแก้วที่มีธาตุอาหาร NPK หรือธาตุอาหารต่างๆครบ คราวนี้พืชมันก็จะเจริญเติบโต ตามค่าอาหารที่มีอยู่ในนั้น และไอสิ่งที่เราเติมเคมีเข้าไปทีละนิดทีละหน่อยเนี่ย เราเติมเพื่อกลัวมันขาด เข้าใจยังครับ ฉะนั้น ก่อนจะใส่ปุ๋ยฟังสักหน่อยนะครับ การใส่ปุ๋ยข้าวมะลิ ในช่วง1เดือน2เดือน ไม่มีค่าอะไร เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา ตราบใดที่ข้าวยังไม่อยู่ในลักษณะ ก่อนออกรวง120 130วันห้ามใส่ปุ๋ยเด็ดขาด โอเคนะครับไปก่อนครับ